ให้ตายนี่สไปเดอร์แมนนายทำอะไรอยู่เนี่ย
หลังจากใช้งานจริงนะครับมาเกือบๆ1สัปดาห์นะครับผมก็เห็นข้อดีและข้อเสียของเจ้า iPhone 12 mini นะครับอย่างแรกคือขนาดของมันนะครับแล้วก็น้ำหนักของมันครับถือว่าเป็น iPhone ที่ มันเป็นโทรศัพท์มือถืออีกครั้งนะครับผมว่าที่เราใช้กันทุกวันเนี้ยแบบXS Max หรือเป็นพวก iPhone 12 Pro Max อะไรมันใหญ่เกินไปนะครับมันขนาดมันใหญ่เกินไปนะครับอันนี้เป็น iPhone 7 Plus นะครับเราต้องใช้2มือเสมอใช่ไหมครับเวลาใช้พวก iPhone ที่มันขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องใช้2มือในการปัดใช้2มือในการพิมพ์ต้องพิมพ์มือนึงถือมือนึงอย่างนี้เสมอนะครับแต่นิยามของโทรศัพท์ที่แท้จริงแล้วมันน่าจะเป็นประมาณว่าเนี่ยเราใช้มือเดียวจบได้เลยนะครับเจ้า Control Center นะครับซึ่งปกติผมไม่สามารถจะเอื้อมไปถึงนะครับนี่อันนี้ก็เอื้อมถึงแล้วครับเห็นไหมครับปัดลงมาง่ายๆเลยนะครับ Control Center หรือไม่ก็ตัวแจ้งเตือน Notification นะครับก็สามารถปัดมาได้ด้วยมือเดียวนะครับนิ้วโป้งถึงเลยครับเห็นไหมครับน้ำหนักที่มันหนักประมาณ133กรัมนี่ถือว่าเบามากถามว่าหน้าจอมันเล็กลงมาจาก iPhone XS ขนาดไหนนะครับตอนแรกผมใช้ iPhone XS อยู่นะครับก็หน้าจอผมว่า นิดเดียวครับไม่รู้สึกต่างนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นนะครับอาจจะเป็น iPhone 11 iPhone 11 Pro อะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เป็น iPhone XS นะครับที่ไม่เป็นรุ่น Max นะครับผมว่า ไม่มีความต่างอะนะครับมันเล็กลงมานิดเดียวเพราะว่าหน้าจอของ iPhone 12 mini เนี่ยนะครับมันจะขยายใหญ่ขึ้นเต็มขอบมากขึ้นนะครับมันก็ขนาดใกล้เคียงกันมากๆครับจนผมใช้ XS มา 10s นะครับ iPhone 10 มาครึ่งปีก็ไม่รู้สึกว่ามาใช้เปลี่ยนมาใช้ iPhone 12 mini แล้วจอมันเล็กลงไปจังเลยไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับการสแกนใบหน้ามันก็เหมือนเดิมครับไม่ดีครับคือ ทุกครั้งที่เราอยากจะสแกนใบหน้าเราก็ต้องถอดหน้ากากครับ <laughs> เสี่ยงโควิดหน่อยแล้วก็มาสแกนแล้วก็ปิดนะครับซึ่งมันเพิ่มขั้นตอนเพิ่มความยุ่งยากในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากนะครับก็ถือว่าแหมมันน่าจะใส่มาให้อย่างที่เราคุยกันคลิปเก่าๆนะครับน่าจะเป็นแบบว่าปริ้นสแกนนิ้วอะไรตรงปุ่มโฮมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะได้สะดวกขึ้นสำหรับยุคโควิดนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องประสิทธิภาพของมันนะครับแต่ก่อนผมใช้ iPhone XS นะครับก็คือ ส่วนใหญ่นะครับจะตั้งเวลานะครับแบบประมาณว่าหวัดดี Siri ตั้งนับถอยหลัง9นาทีอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีช่วงแบบว่าหน่วงนิดนึงนะครับประมาณว่า ติด โอเคนับถอยหลัง9นาทีแต่ผมเปลี่ยนมาเป็น iPhone 12 มินิ ตัวนี้นะครับด้วยชิปที่มันเป็นใหม่ล่าสุดนะครับผมรู้สึกว่า มันตอบโต้เราได้เหมือนกับแบบเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับหวัดดี Siri นับถอยหลัง9นาที
โอเค ตั้งค่านาฬิกานับถอยหลังของคุณไว้ที่ 9 นาที
ปกตินะครับถ้าเป็นรุ่น 10s นะครับมันจะมีช่วงหน่วงนิดนึงนะครับแต่กับเจ้า iPhone 12 mini ตัวนี้นะครับคือมันไม่มีช่วงหน่วงนะครับผมใช้ทั้ง Android นะครับแล้วก็ iPhone นะครับผมรู้สึกว่า พวกอย่างโปรแกรมง่ายๆเลยที่ผมใช้ประจำก็คือการตั้งเวลาเนี่ย iPhone เนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือได้มากกว่านะครับคือบางครั้งผมไปตั้งบอกเงี้ยโอเค Google นับถอยหลัง9นาทีอย่างนี้นะครับ มันก็ตั้งเวลาให้เรานะ9นาทีนะแล้ว มันก็เหมือนกับแฮงหรือหายไปเลยเว้ยแบบอยู่ดีเลยไป9นาทีแล้วเราก็ทำอะไรเพลินๆเพลินๆไปใช่ไหมครับ9นาทีแล้วมันก็ยังไม่ดังมาหยิบมาดูปุ๊บอ้าวไอตัวตั้งเวลานับถอยหลังกลับไม่ตั้งแล้วเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นความเสถียรของตัว OS นะครับการได้มาซึ่งประสิทธิภาพสูงนะครับมันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับแบตมันน้อยมากๆครับ ผมนะใช้ iPhone นะครับ ปกติผมตื่นประมาณ 6:30 นนะครับแล้วก็จะชาร์จแบตอีกทีหนึ่งประมาณ4 ทุ่มนะครับประมาณ4 ทุ่มนะครับ ถ้าเป็นเจ้า iPhone 10s ของผมนะครับตัวเก่าที่ใช้อยู่นะครับแบตของเจ้า iPhone 10s นะครับกลับมาบ้านใช้เต็มๆเลยจะเหลือประมาณสัก 60-50% ประมาณนี้นะครับเฉลี่ยนะครับแต่กลับกันครับเป็น iPhone 12 mini นะครับแบตมันจะเหลือประมาณ 23% นะครับไม่เกินเนี่ย20-30% นะครับคือ มันลดลงเร็วมากครับแบตมันน้อยจริงๆครับแต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับผมจำได้นะครับว่า ตอนที่ผมซื้อเจ้า iPhone 10s มาใหม่ๆนะครับมันก็มีปัญหานี้ครับคือผมก็ใช้ไม่ได้ใช้มากขึ้นไม่ได้ใช้น้อยลงนะครับใช้ประจำวันของเราเนี่ย แบตมันจะเหลือประมาณ 20% เหมือนกันครับช่วงที่ผมใช้แรกๆนะครับแล้วใช้ไปใช้มาประมาณครึ่งปีนะครับ มันก็เหมือนแบตไม่ค่อยลดอะครับเหมือนไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ซอฟต์แวร์ของทาง Apple อัปเดตมาหรือเปล่าหรืออะไรบางอย่างนะครับมันคือมันทำให้แบตยิ่งใช้ไปมันยิ่งอึดขึ้นนะครับผมก็เลยไม่ค่อย worry เรื่องแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าผมคิดว่าอีกสักพักเนี่ยถ้าเกิดเขาอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดต iOS ไปเรื่อยนะครับแบตมันจะอึดขึ้นนะครับมาเรื่องภาพถ่ายและวิดีโอกันบ้างนะครับผมคิดว่าเจ้า iPhone 12 mini ตัวนี้นะครับมันสามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบชอบมาซูมขยายอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับ iPhone นะครับเดี๋ยวผมมาเปิดภาพให้คุณดูกันดีกว่าครับภาพแรกเลยอยากให้คุณเห็นเนี่ยมันเป็นภาพนะครับ โดยองค์รวมมาแล้วครับถือว่าสวยมากนะครับถ้าเราไม่ได้ไปขยายมันนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่ากล้อง iPhone ทุกตัวนะครับคือ12ล้านนะครับ12ล้านนั่นคือมันอาจจะมีรูรับแสงที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยหลักๆแล้วคือกล้อง12ล้านถ้าเกิดเราไปขยายไปซูมนะครับเนี่ย คุณก็จะได้เป็นภาพวุ้นๆแบบนี้นะครับข้างหลังอย่างเงี้ยตัวหนังสือเนี่ยก็จะอ่านไม่ออกนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาถ่ายดู ในองค์รวมของมันนะครับ มันก็จะเป็นภาพถ่ายที่เรียกได้ว่ามันเหมือนที่ตาเราเห็นมากที่สุดนะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ากล้อง iPhone เป็นกล้องที่ถ่ายได้เหมือนกับสิ่งที่ตาเราเห็นมากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นกล้องอย่างพวกรุ่นอื่น พวก Samsung Huawei เนี่ยมันเหมือนจะเป็นภาพที่ถ่ายปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแต่งภาพให้เรานะครับ มันจะมีความคม มันจะมีความเหมือนกับผ่านสตูดิโอมานะครับ มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ภาพสมจริงเนี่ยผมว่า iPhone เนี่ยทำภาพได้สมจริงที่สุดนะครับ ไปดูกันที่ภาพต่อไปเลยครับ สีเขียวกันบ้างครับ นะครับ สีเขียวนะครับ นี่ครับ ขยายมานะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ความละเอียดนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ถ้าเราไม่ไปขยายมันครับ อย่างที่บอกครับ การเก็บสีเขียวนะครับ การเก็บใบไม้นะครับ แต่ละใบนะครับ ผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับ คุณดูแสงตรงนี้ดิครับ เนี่ยผมชอบ iPhone อย่างหนึ่งนะครับ คือเขาสามารถเก็บแสง ได้แบบเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ แสงที่มาสะท้อนกับใบไม้นี่เห็นไหมครับ มันสะท้อนมาได้สมจริงอย่างที่ตาเราเห็นที่สุดแล้วครับ นี่ครับ โอเค ไปกันที่ภาพถ่ายต่อไปครับ นี่ครับ ดูที่บริเวณพื้นนะครับ รายละเอียดของตัว เขาเรียกอะไรหนอนอะตัวหนอนนะครับ พื้นที่ปูเนี่ยนะครับ มันจะเก็บรายละเอียดมาได้ ครบถ้วนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเป็นกล้องที่มันไม่เก็บรายละเอียดตรงนี้มันก็จะเป็นแบบสีสีเดียวไปเลยนะครับ นี่มันจะมีเหมือนกับเป็นเม็ดเม็ดรายละเอียดของมันนะครับ เป็นคราบเปื้อน คราบดินคราบตะไคร่นะครับ เกาะอยู่นะครับ คือ iPhone เนี่ยเก็บได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็บริเวณเก้าอี้ตรงนี้นะครับ แสงที่สะท้อนออกมาก็ยังมีลายของไม้นะครับ นี่ครับ คุณดูดิครับ เขาสามารถเก็บลายของไม้มาได้ ครบถ้วนนะครับ ถือว่าครบถ้วนประมาณ 80-90% เลยครับ ถ้าเป็นมือถือที่มันไม่ดีนะครับ มันก็กล้องไม่ดีก็จะแบบมันจะกลายเป็นสีขาวอะนะครับ มองไม่เห็นรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมชอบอะไรที่เป็นตรงนี้ของ iPhone มากๆนะครับ ไปดูกันที่เลนส์ Ultra Wide บ้างนะครับ นี่ก็จะได้ภาพเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยืนที่เดิมเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนที่นะครับ นี่กับตรงนี้นะครับ คือที่เดิมกันเลยนะครับ นี่พอเป็น Ultra Wide ก็ สวยครับ แล้วก็บริเวณขอบครับ คุณสังเกตดีๆนะครับ บริเวณขอบของ ภาพนะครับ ถ้าเป็น โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับ มันก็จะเบี้ยวๆหน่อยอะครับ ตรงนี้มันจะ เอียงโค้งๆอะนะ หลายๆคนก็เคยเห็นมาแล้วแหละถ้าเกิดถ่ายด้วยมือถือรุ่นอื่นนะครับ แต่ของ iPhone นะครับ มันจะเหมือนมันจะใช้ซอฟต์แวร์ช่วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ภาพมันตัดมาคมแล้วก็ไม่เบี้ยว อันนี้ผมก็ขึ้นมาถ่ายตรงบริเวณรถไฟเก่านะครับ ลองซูมให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับกล้อง 12 ล้านนะครับ ซูมมากไม่ได้ แต่ถ้าเกิดโดยรวมนี่ถือว่าสวยมากครับ โดยเฉพาะบริเวณท้องฟ้านะครับ ซึ่งเก็บสีฟ้าเข้มไล่มาเป็นสีฟ้าอ่อนตรงนี้ได้ดีค่อนข้างจะดีมากๆครับ การจับโฟกัสของ iPhone นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบกับ Samsung นะ ผมก็ว่า Samsung ก็ทำได้ดีกว่านะครับ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยคุณเห็นไหมครับ ปกติตรงเนี้ยมันก็น่าจะเป็นตรงที่ไม่ควรจะเบลอนะครับ แต่ว่า iPhone มันก็เบลอนะครับ นี่มันที่จริงมันต้องเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเบลอหลังนะครับ ลองไปดูกันที่การถ่ายวิดีโอนะครับ ผมจะถือถ่ายวิดีโอแบบปกตินะครับ ไม่ได้เดินย่อขาอะไรนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
การซูมก็ซูมออก โอ้
วิ่ง
ลองเดินดูดิภูมิปะ ไปดูสไปเดอร์แมนกันดีกว่า
เดิน
โอ้ดูความนิ่งของภาพวิดีโอซะก่อน
อุ้ม
อุ้มเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อถ่ายนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปอุ้มตรงสไปเดอร์แมนนะ เก็บรายละเอียดของท้องฟ้าได้สวยมากๆ ท้องฟ้านี่ถือว่าสวยมากๆ นี่ก็เดินปกตินะ ไม่ได้ย่อขาแต่อย่างใด ดูดิว่ากล้องวิดีโอของ iPhone จะเก็บการสั่นได้ขนาดไหน ซูมเข้าซูมออกก็อย่างรวดเร็ว โอเค
พ่อในตู้ไปทำอะไร
โอ้ ตู้โทรศัพท์ครับภูมิ
ตู้โทรศัพท์ไปทำอะไร
ก็เอาไว้เข้าไปโทรศัพท์สมัยก่อนมันยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนะ มันก็ต้องหาตู้อย่างเงี้ย สไปเดอร์แมน ให้ตายนี่สไปเดอร์แมนนายทำอะไรอยู่เนี่ย
บุกบ้านนะ
ฉันกำลังจะ รูปปั้นนะ ฉันคือรูปปั้นนะ
ดูเจาะรถไฟไปด้วย
ใช่นะ
ดู
รอฟอฟอก็เป็นการซูม 3 เท่า ซูมโอ้มัน smooth จริงๆเลย
เอาขึ้นไปวันนี้ด้วยนะ
ไปขึ้นข้างบนดีกว่า
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับจากคนที่ใช้ iPhone XS มาก่อนนะครับ ถ้าถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดนั้นไหมจาก iPhone XS มา iPhone 12 หรือ 12 mini อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามความเห็นผมคิดว่าเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับ เพราะว่ามันต่างกันจริงครับ ยอมรับว่าต่างแต่ต่างกันไม่มากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เป็น iPhone XS ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แล้วคุณล่ะดูจากวิดีโอดูจากภาพถ่ายดูจากประสิทธิภาพของมันแล้วนะครับ คุณคิดว่าอยากจะเปลี่ยนจาก iPhone เครื่องเดิมมาเป็น iPhone 12 mini หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์บอกเรามาได้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ